ช่วงบ่ายนะครับก่อนที่จะได้บรรยายข้อธรรมะ จาก มหาพยุหสูตร ต่อจากเมื่อเช้านะครับก็จะได้ ตอบคำถามของท่านผู้ที่ได้เขียนถามมานะครับ ผู้ที่เขียนถามมาวันนี้ก็มีสองท่านด้วยกันมี คุณหมอเอี้ยงเจ้าประจำของเรานี่หนึ่งท่านแล้วก็มีอีกท่านหนึ่ง มาเรียนแล้วก็เขียนปัญหาถามไว้นะครับ คำถามจากคุณหมอเอี้ยงก่อนนะครับ เรียนถามปัญหาต้นเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก อย่างเคยครับ เราจะแจกแจงกถาวัตถุสิบประการของท่านปุณณมันตานิบุตร หลานพระอัญญาโกณฑัญญะลงในไตรสิกขาได้หรือไม่ครับ ยังมีกถาอื่นๆในพระไตรปิฎกอีกเยอะหรือไม่จำแนกอย่างไร ตัวอย่างเช่นเดรัจฉานกถา เป็นแนวทางตรงข้ามกับกถาวัตถุสิบหรือไม่เกี่ยวข้องกันเลย หรือไม่เกี่ยวข้องกันไปเลยครับกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์เป็นอย่างสูงครับ อันนี้ก็คุณหมอเอี้ยงได้ถามวันนี้เกี่ยวกับเรื่อง กถาวัตถุนะเบื้องต้นก็ ยกเรื่องกถาวัตถุสิบประการมาเป็นคำถามก่อนนะ กถาวัตถุสิบประการนี้ บางท่านอาจจะไม่รู้ชื่อนะผมก็เลยเขียนชื่อไว้ให้บนกระดานนะครับ ก็บางท่านก็ คุ้นดีอยู่แล้วบางท่านก็ไม่คุ้นนะ ก็มีอะไรบ้างนะกถาวัตถุสิบก็คือเรื่องหรือว่า สิ่งที่ควรต่อการพูดพูดแล้วจิตใจเป็นกุศลเป็นไปในทางปัญญา ควรเอามาพูดคุยสนทนากันนะควรที่จะ ประพฤติปฏิบัติอยู่ในกถาวัตถุสิบสรรเสริญกถาวัตถุสิบรวมทั้ง บอกสอนแนะนำผู้อื่นในกถาวัตถุสิบประการนะผู้ที่โดดเด่นหรือว่า มีความชำนิชำนาญในเรื่องกถาวัตถุสิบก็คือท่านพระปุณณมันตานิบุตรนะ ท่านก็ได้มา สนทนากับท่านพระสารีบุตรในเรื่อง รัฐวินีตสูตรหลายท่านอาจจะเคยได้ยินอยู่ นะ เชื่อมโยงหรือว่า พูดเกี่ยวกับเรื่องรถเจ็ดผลัดคือวิสุทธิเจ็ดนะทั้งๆที่ท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญกถาวัตถุสิบ แต่ไปพูดวิสุทธิเจ็ดเพราะจริงๆมันก็คือเรื่องเดียวกันนั่นแหละพูดคนละแง่กันหรือว่าใช้ คำพูดคนละอย่างนะ แต่ว่าคุณหมอเอี้ยงนี่ ยกกถาวัตถุสิบมาแต่ว่าไม่พูดวิสุทธิเจ็ดพูดไตรสิกขานี่ก็เลยพระสารีบุตรไปอีกแล้วนะก็ชอบพูดของเขาไปเรื่อยแถมถามไปอีกด้วยว่าแล้วในพระไตรปิฎกมีอันอื่นบ้างไหมนะ ก็คือถ้ากถาวัตถุสิบแล้วก็พูดไปวิสุทธิเจ็ดเนี่ยจะเหมือนรัฐวินีตสูตรนะแต่คุณหมอเอี้ยงไม่ได้ถามเรื่องนี้นะ เอากถาวัตถุสิบมาตั้งแล้วก็พูดเป็นไตรสิกขาอย่างเงี้ยคล้ายๆกันแต่ว่า ไม่เหมือนกันไม่เหมือนในรัฐวินีตสูตรที่ท่านพระสารีบุตรพูดกับท่านพระปุณณมันตานิบุตรนะครับ กถาวัตถุสิบประการเรื่องที่ควรพูดควรกล่าวกล่าวแล้วเป็นประโยชน์นะก็มีสิบเรื่องอะไรบ้าง หนึ่งคืออัปปิจฉกถากถาคำพูดว่าด้วยเรื่องการมักน้อยนะ รู้จัก ยินดีในสิ่งของที่นิดๆหน่อยๆนิดน้อยไม่อยากได้มากไม่มีโลภะไม่มีความโลภไม่มีความต้องการอยากได้นะใช้วัตถุสิ่งของเท่าที่ จำเป็นเพียงพอนะ สองก็คือสันตุฏฐิกถาเป็นผู้ที่ มีความยินดีพอใจตามมีตามได้ตามกำลังหรือตามบุญของตัวเอง ได้น้อยก็ดีใจพอใจมีความยินดีได้มากก็ยินดีพอใจ นะก็ตาม กำลังของตัวเองก็มีนะหรือว่าตามความเหมาะสมก็มีเช่นตัวเองได้ของดีแต่รู้สึกว่าหน้าเราเนี่ยไม่เหมาะกับของดีก็เอาของดีไปให้คนอื่นที่เหมาะกับเขาแทนเราก็ใช้ของกลางๆก็พออย่างนี้เป็นต้นมันก็ได้เหมือนกันเรียกว่ามีความ ยินดีพอใจในสิ่งที่ตนมีตนได้ ตามกำลังบ้างตาม ความเหมาะสมบ้างตามสมควรบ้างแล้วแต่นะครับอย่างนี้บางสิ่งบางอย่างมันเป็นของดีควรต่ออุปัชฌาย์อาจารย์ก็ให้อุปัชฌาย์อาจารย์แทนเราเป็นลูกศิษย์ก็ ใช้ของธรรมดาธรรมดาหน่อยอย่างนี้เป็นต้นก็เป็นความยินดี พอใจตามเหมาะสมตามสมควรนี่เรียกว่า สันตุฏฐิสันตุฏฐีสันตุฏฐิกถานี่ก็เป็นกถาที่สองนะครับ กถาที่สามคือปวิเวกกถากถาหรือคำพูดว่าด้วยเรื่อง ความวิเวกความสงัดเริ่มต้นจากสงัดในด้านกายสงัดจากผู้คนเรื่องรบกวนต่างๆกายวิเวกสงัดทางจิตอันนี้คือสมาธินะ ไม่มีอกุศลเข้ามาก่อกวนไม่มีนิวรณ์เข้ามาก่อกวนแล้วก็สงัดจากสังขารคือนิพพาน นี่ก็เรียกว่าปวิเวกกถา สี่อสังสัคคกถา กถาหรือคำพูดว่าด้วยเรื่อง การไม่คลุกคลีนะกถาคำพูดธรรมเทศนาคำสอนของพระพุทธเจ้าเอามาประพฤติปฏิบัติและบอกคนอื่นด้วยนะ ก็ ในความไม่คลุกคลีคลุกคลีก็คืออาการที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับผู้อื่นเขาสุขก็สุขด้วยเขาทุกข์ก็ทุกข์ด้วยเมื่อมีกิจการงานใดๆเกิดขึ้นก็เข้าไปช่วยเหลือยุ่มย่ามกับเขานะ อย่างเช่นเป็นพระอย่างเงี้ยนะโยมทุกข์ก็ทุกข์ด้วยถามไถ่สารทุกข์สุขดิบบางทีก็จะดูเหมือนดีนะแต่ว่าอันนี้ยุ่งไม่เข้าเรื่องอะไรประมาณนี้นะ ก็ เขาสุขก็สุขด้วยเขาทุกข์ก็ทุกข์ด้วยเวลาการงานเขาเกิดขึ้นก็ไปช่วยนู่นช่วยนี่มันก็ไม่เหมาะสมอย่างนี้นะครับนะเรียกว่า สังสักขะก็คือการคลุกคลีอสังสักขะก็คือไม่คลุกคลีนะเขาสุขก็ไม่สุขด้วยกับเขา เขาทุกข์ก็ไม่ทุกข์ด้วยกับเขาก็แยกแยะกันไปเรามีกิจหน้าที่อย่างไรก็ทำอย่างนั้นคนอื่นเขาก็ต้องดูแลรับผิดชอบตัวเองก็เรามีหน้าที่สอนก็สอนเรามีหน้าที่อะไรก็ว่ากันไปนะครับ ห้าคือวิริยารัมภกถา กถาว่าด้วยเรื่องการปรารภความเพียรตั้งความเพียรขึ้นมาไม่ห่วงใย ความสุขสบายทางโลกไม่ห่วงใย ความ ติดเพลินพอใจในกามคุณไม่ห่วงเรื่องการกินการนอน ความสะดวกสบายด้านกายภาพไม่ห่วงและยอมตายเพื่อ บรรลุมรรคผลนิพพานนะเพราะบางคนนี้พอไม่วิริยารัมภะก็ จะลุกขึ้นตอนเช้านั่งสมาธิก็กลัว ตีนกาขึ้นอย่างนี้ก็มีนะ มันตื่นสายบ่อยเดี๋ยวตีนกาขึ้น เดี๋ยวไม่ได้กินเยอะเดี๋ยวก็เป็นนั่นเป็นนี่เขาก็ว่าไปนะส่วนท่านที่วิริยารัมภะก็คือไม่ห่วงเรื่องพวกนี้เอาแค่พอเป็นไปได้นะส่วนตัวหลักก็คือตั้งใจให้เต็มที่เพื่อที่จะ ไปนิพพานเพื่อที่จะปฏิบัติตามมรรคอันนี้เรียกว่าวิริยารัมภกถา ศีลกถาก็ตรงตัวเลยเรื่องศีลเรื่องรู้จักควบคุม กายวาจาให้เรียบร้อยเพื่อจะเป็นที่ตั้งของกุศลธรรมทั้งหลายเพราะว่าถ้าจิตไม่มีศีลที่ดีนี่นะมันจะมีความเดือดร้อนใจ พอมีความเดือดร้อนใจก็สร้างกุศลใดๆมันก็ไม่เกิดไม่ต่อเนื่องแล้วก็ไม่เป็นไปเพื่อสมาธิก็ต้องมีศีลเพื่อให้เกิดความ ไม่เดือดร้อนใจศีลนี้จะเป็นไปเพื่อประโยชน์แก่สังวรต่างๆนานาแล้วก็เป็นพื้นฐานที่ตั้งรองรับกุศลธรรมทั้งหลายอันนี้คือศีลนะต่อมาก็สมาธิ จิตมีความตั้งมั่นดีเพราะสมาธิเป็นเหตุให้เกิดปัญญาที่เป็นวิปัสสนาเห็นความเกิดความดับและก็เป็นที่เกิดของอริยมรรคถ้าไม่มีสมาธิปัญญาจริงก็ไม่เกิดมรรคก็เกิดไม่ได้นะอย่างนี้ก็สมาธิก็สำคัญปัญญานี่ก็แน่นอนก็ตัวปัญญาที่จะทำให้สามารถ เห็นรูปเห็นนามตามเป็นจริงว่ามันไม่มีตัวตนบุคคลอยู่ในรูปในนามเห็นเหตุเห็นปัจจัยเห็นสิ่งต่างๆไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่เป็นตัวตน เบื่อหน่ายคลายกำหนัดก็อาศัยปัญญาทั้งนั้นแหละ ถ้าไม่มีปัญญาก็ทำพวกนี้ไม่ได้สักอย่างนะ วิมุตติกถากถาว่าด้วยเรื่องความหลุดความพ้นเป็นลำดับลำดับไปนะผลชั้นต่างๆนี่ก็เป็นความพ้นจากอำนาจกิเลสเป็นชั้นเป็นชั้นไปพ้นจากอำนาจของขันธ์เป็นชั้นเป็นชั้นไปนะอย่างเป็นพระโสดาบันเนี่ยก็พ้นจากกิเลสชั้นนี้ชั้นนี้ชั้นนี้ พ้นจากขันธ์ในอบายไม่ต้องไป รับขันคือขันสุนัขขันแมวนี่ไม่ต้องไปเดินสี่ขาอีกแล้วนะเพราะว่าเดินนี่ถ้าเกิดเป็นสุนัขก็ต้องเดินหนึ่งชาตินี่มันก็โอ้โหเหนื่อยเหมือนกันนะพอเป็นสุนัขก็รักเมียสุนัขอีกโอ้โหรักลูกสุนัขอีกก็ต้องเป็นสุนัขหลายร้อยชาติอีกโอ้โหไม่ไหว นะชาติหนึ่งหนึ่งนี้ก็หลายปีกว่าจะตายมันไม่ใช่ง่ายๆอย่างนี้เป็นต้นนะ ก็พ้นจาก อำนาจของ กิเลสของขันธ์นั้นๆและวิมุตติกถาความหลุดพ้นนะ แล้วก็วิมุตติญาณทัศนกถาอันนี้ก็เป็นกถาว่าด้วยเรื่องการพิจารณาวิมุตติญาณทัศนะคือความ หลุดพ้นและเหตุให้หลุดให้พ้นเป็นปัจจเวกขณะนะอย่างนี้นะครับ อันนี้คือกถาวัตถุสิบประการที่ควรพูดคุยกันนะเริ่มต้นจาก ตัวเองนี่เอามาฝึกปฏิบัติก่อนคำว่ากถาก็คือคำพูดธรรมเทศนาคำสอนของพระพุทธเจ้าเอามาใส่ใจสวดท่องบอกตัวเองก่อนนะบอกตัวเองเรียบร้อยเราก็กล่าวสรรเสริญอยู่เป็นประจำใครที่มีศีลดีแล้วก็สรรเสริญคนนั้นอันนี้เรียกว่าสรรเสริญนะ คนไหนที่มักน้อยสันโดษก็สรรเสริญนะอย่างนี้กล่าวสรรเสริญแล้วก็บอกสอนผู้อื่น นะซึ่งในสมัยพุทธกาลผู้ที่มีชื่อเสียงในด้านนี้ ตัวเองมีกถาวัตถุทั้งสิบอย่างสมบูรณ์ด้วยสรรเสริญด้วยและบอกสอนคนอื่นอยู่เป็นประจำพูดเป็นประจำเลยพูดเก่งกว่าคนอื่นเขาก็คือท่านพระปุณณมันตานิบุตรนะครับ อันนี้เรื่องกถาวัตถุสิบประการนะ คุณหมอเอี้ยงนี้ได้ถามนะเราจะแจกแจงกถาวัตถุสิบของท่านปุณณมันตานิบุตรหลานพระอัญญาโกณฑัญญะ ลงในไตรสิกขาได้หรือไม่ครับนะทุกท่านก็ดู ลงได้ไหมครับเนี่ย ก็พอลงได้อยู่เนาะนะก็บางท่านก็มองมองก็พอมองออกอยู่นี่ <laughs> อย่างนี้นะครับแต่ถ้าเอาไปลงในวิสุทธิเจ็ดอันนี้จะอยู่ตรงกับในรัฐวินีตสูตรนะแต่ถ้ามาลงในไตรสิกขาอันนี้เราต้องวิเคราะห์กันเอาเองหรือว่ามาวินิจฉัยหรือว่ามาตรวจดูว่าเอ๊ะเรื่องไหนมันเกี่ยวกับอะไรก็มาจับลงนะ ฉะนั้นจับลงนี้ก็ดูตามสภาวะหรือดูตามลักษณะของกถานั้นๆธรรมเทศนาประเภทนั้นๆว่าควรจัดอยู่ในเรื่องอะไรนะ ถ้าผมพูดนำแล้วท่านก็ลองจัดตามดูลองนึกตามดูว่าพอจะได้ไหมนะก็มาที่ สิกขาสามก็มีอะไรบ้างก็มีอธิศีลสิกขาอธิจิตตสิกขาอธิปัญญาสิกขา นะอันไหนควรมาจัดในอธิศีลนะก็มีอยู่สี่กถามีอะไรบ้าง ก็มีหนึ่งอปิชฌกถานี่แน่นอนเลยนะ เป็นคนที่มักน้อยคือไม่มักเยอะเอาน้อยๆไว้นะก็ไม่มักเยอะคือไม่มีตัณหาเพราะตัณหานี่มันจะทำให้อยากได้เกินความจำเป็นเกินความต้องการถ้าไม่มีตัณหาก็ดูตามความจำเป็น และก็จำเป็นส่วนใหญ่มันก็ต้องน้อยๆอยู่แล้ว นะมีแค่นี้ก็ได้ก็ตามความจำเป็นคำว่าจำเป็นก็คือจำเป็นค่อยค่อยทำไม่จำเป็นก็ไม่เอาไม่เพิ่มไม่อะไรก็ว่าไปเกี่ยวกับเรื่องปัจจัยนะอย่างนี้ที่นอนก็เอาตามความจำเป็น อาหารการฉันก็เอาตามความจำเป็นอันนี้ก็เรียกว่าน้อยมากๆเลยอันนี้อปิชกถาไม่เอาตามตัณหามาพูดเลยนะอย่างนี้ทำนองนี้นะก็นี่อันที่หนึ่งแน่นอนว่าอปิชกถาก็ต้องอยู่ในเรื่องศีลนะ สันตุติกถานี่ก็ต้องอยู่ในเรื่องศีลเช่นเดียวกันนะ สันตุติกถาความสันโดษยินดีพอใจในสิ่งที่ตนมีนะก็สันโดษนี่ดูเหมือนจะเยอะกว่ามักน้อยหน่อยก็คือได้เยอะก็โอเคถ้ามันเหมาะกับเรานะบางท่านได้เยอะแต่ว่ามันไม่ค่อยโอเคเนื่องจากตัวเองอาจจะเป็นคนที่เรียกว่าเป็นแค่ลูกน้องเขาเป็นแค่พระบวชใหม่แล้วได้ลาภเยอะก็ดูเหมือนไม่ค่อยจะดีก็ต้องยกบางส่วนให้ครูบาอาจารย์ท่านเป็นต้นก็บางทีต้องดูความเหมาะสมนะอย่างนี้ทำนองนี้ หรือบางทีเราได้จีวรนะผืนเบิ่มมาเลยแต่เราตัวกระเปียกเดียวตัวเล็กนิดเดียวนะมีท่านเป็นพระพระฝรั่งมาไซส์เบิ่มเลยเนี่ยอย่างนี้ก็ควรจะมอบจีวรอันนี้ที่ใหญ่ๆนี้ให้ท่านซะนะแล้วก็สลับเอาเล็กๆมาให้เราอย่างนี้เป็นต้น เรียกว่าสันโดษพอใจ ในสิ่งที่ตนมีนะอาหารบิณฑบาตอย่างนี้นะถ้าเป็นอาหารที่เหมาะสำหรับคนไข้เนี่ยถ้าเราเห็นภิกษุป่วยหรือใครป่วยเราก็ควรจะให้กับคนนั้นเขา อันนี้เรียกว่าพอใจ ตามความเหมาะสมแก่บุคคลแก่โอกาสแก่ความเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะอย่างนี้ทางเรานี่ ร่างกายแข็งแรงแล้วก็ก็กินอย่างนี้ดีกว่าของดีหรือว่าของที่ เหมาะกับคนไข้ก็สละให้เขาแทนอย่างนี้เป็นต้นนะก็เรียกว่า สันตุติกถาแบบนี้ก็จัดเป็นทางศีลแต่ทุกอย่างนี้จริงๆแล้วมันก็รวมๆกันอยู่ทางพุทธศาสนาให้ทุกท่านรู้จักว่าไม่ว่าจะเป็นศีลสมาธิปัญญามันเกิดด้วยกันเลยมันอยู่กับจิตนี่แหละแต่เวลาเราจัดนี่หมายถึงว่าเราแยกให้มันเป็นลักษณะส่วนๆเพื่อ สะดวกในการอธิบายเฉยๆให้เข้าใจอย่างนี้นะทำนองนี้นะครับ ต่อไปอสังสัคคกถาไม่คลุกคลี ไม่คลุกคลีกันนะก็เป็นเรื่องทางศีลนะอย่างนี้นะครับต่อมาศีลกถาก็ตรงตัวเลยสี่อันเนี่ยนะท่านลองพิจารณาดู บางท่านอาจจะจัดแบบอื่นก็ได้นะแต่นี่ผมจัดตามแนวอรรถกถาที่ท่านให้ไว้ก็คือก็น่าจะประมาณนี้เราพูดแบบ เดี๋ยวไม่ต้องละเอียดมากเอาพอดูดูลักษณะองค์รวมแล้วก็พวกนี้ก็น่าจะอยู่เป็นศีลนั่นแหละนะอย่างนี้นะครับ ต่อไปนะครับสามกถาก็จัดเป็นฝ่าย อธิจิตตสิกขาหรือฝ่ายสมาธิมีอะไรบ้างปวิเวกกถาอันนี้ก็วิเวกเนาะไปสงัดนี่ก็แน่นอนก็ต้องออกแนวสมาธิอยู่แล้วพอมองปุ๊บก็พอเข้าใจอยู่นะครับอันนี้ปวิเวกกถาก็จัดไปเป็น อธิจิตตสิกขาหรือฝ่ายสมาธินั่นเองนะครับ อะไรอีกครับ วิริยารัมภะนะ ออกจากกามคุณลุกมาจากที่กินที่นอนไปมุ่งมั่น เพื่อจะฝึก สติฝึกสมาธิเจริญปัญญาเจริญมรรคเพื่อไปนิพพานให้เต็มที่อันนี้ก็น่าจะเป็นในทาง สมาธินะและอีกอันหนึ่งก็แน่นอนก็ตรงชื่อเขาเลย นะเรื่องสมาธินั่นเองสมาธิกถานี่ก็เป็นอธิจิตเห็นไหมครับสามกถาเนี่ย จัดเป็นอธิจิตตสิกขาพอเข้าใจไหมครับอย่างนี้ คงพอได้แล้วเนาะ ส่วนปัญญาไม่ต้องจัดมั้ง <laughs> ก็ ก็แม่ให้อาจารย์จัดให้ทุกอันเหมือนอันที่เหลือมันเหลืออยู่นะทำนองนี้นะครับทำนองนี้นะ อันนี้กถาวัตถุสิบจัดมาเป็นไตรสิกขาได้หรือไม่ครับตอบว่าได้นะครับเราจัดตามลักษณะตามความเหมาะสมแล้วเราก็ดูตาม ที่แจกแจงออกมาก็ได้ว่าอปิชกถาสันตุติกถาอสังสัคคกถาศีลกถาจัดเข้าในศีลอธิศีลสิกขานะครับปวิเวกกถาวิริยารัมภกถาสมาธิกถาอันนี้จัดเข้าในอธิจิตตสิกขาในด้านสมาธินะครับส่วนอันอื่นนะปัญญาวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะพวกนี้เขาอยู่ฝั่งปัญญานะปัญญาหลุดพ้นพวกนี้นะเขาอยู่ฝั่งปัญญาอยู่แล้วแน่นอนของเขาอยู่แล้ว นะครับอันนี้ ตอบว่าทำได้นะครับจัดลงได้หรือไม่ครับตอบว่าได้นะครับก็อย่างที่จัดให้ดูเมื่อสักครู่นี้ ท่านใดจะไปจัดอย่างอื่นก็ลองพิจารณาดูให้เหมาะสมและอธิบายเหตุผลมานะแต่ที่ผมจัดนี่ก็คือตามแบบอรรถกถาท่านก็จัดไว้ประมาณนี้นะครับ ต่อไปยังมีคาถาอื่นๆในพระไตรปิฎกอีกเยอะหรือไม่จำแนกกันอย่างไรนะยังมีอีกเยอะมากเลยคาถาในพระไตรปิฎกเนี่ยนะมีมากมายเลยนะครับที่ เรานำมาใช้บ่อยๆนะก็ หลักๆถ้าเป็นชุดเนี่ยก็อย่างอนุปุพพิกถาเคยได้ยินกันไหมครับ อันนี้ก็เคยได้ยินเนาะนะ ลองเอาไปจัดดูก็ได้แล้วแต่นะครับก็คุณหมอเอี้ยงอุตส่าห์ถามก็ฝากคุณหมอเอี้ยงกลับไปจัดก็แล้วกัน <laughs> ก็สรุปว่ามีเยอะเลยทานกถานะเกี่ยวกับเรื่องของทานธรรมเทศนาเกี่ยวกับเรื่องทาน ศีลกถาเกี่ยวกับเรื่องศีล สัคคกถาเกี่ยวกับเรื่องสวรรค์เกี่ยวกับเรื่องโทษของกามเกี่ยวกับเรื่องอานิสงส์ในเนกขัมมะ เพราะคำว่ากถากถาหมายถึงธรรมเทศนาหมายถึงคำพูดแต่คำพูดหลักๆเป็นคำพูดของพระพุทธเจ้านะเป็นคำพูดของพระพุทธเจ้าที่เป็นคำสอนบอกข้อเท็จจริงความเป็นจริงที่เต็มไปด้วยหลักเหตุผลนะ ถ้าเป็นคำกลางๆไม่บอกว่าเรื่องอะไรโดยส่วนใหญ่ท่านก็จะใช้คำว่าธรรมมีกถาเคยได้ยินไหมครับ กถาที่ประกอบไปด้วยธรรมนะเวลาในพระสูตรต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดๆพระพุทธเจ้าก็จะ เทศให้ พระภิกษุหรือว่าอุบาสกอุบาสิกาฟังท่านก็จะเล่าเรื่องว่าพระพุทธองค์นั้นยังภิกษุรูปนี้ให้เห็นแจ้งให้สมาทานให้อาถรรพ์ให้ร่าเริงด้วยธรรมีกถาด้วยกถาที่ประกอบไปด้วยธรรมอย่างนี้พอเข้าใจไหมครับ ฉะนั้นกถาที่ประกอบไปด้วยธรรมที่เป็นธรรมที่เป็นหลักเหตุผลที่เป็นหลักความเป็นจริงนี้จึงมีเยอะมาก นะคำหลักๆก็คือคำว่าธรรมีกถานี่เยอะเลยในพระไตรปิฎกนะครับ นะ คำอื่นๆอีกก็จะเป็นเช่นวัตถุกถานี่ก็ ก็คือเรื่องเหตุเกิดเรื่องนี่โอเยอะแยะเลยนะเรื่องนั้นเรื่องนี้ก็เป็นวัตถุเกี่ยวกับเรื่องนั้นเกี่ยวกับเรื่องนี้นะหลักธรรมต่างๆนะ ไม่ว่าจะเป็นหลักธรรมใดเนี่ยถ้าเอาคำว่ากถาไปอยู่ข้างหลังเนี่ยก็จะหมายถึงพระธรรมเทศนาเกี่ยวกับเรื่องนั้น อย่างเช่นบางท่านเคยฟังเรื่องในคัมภีร์ปฏิสัมภิทามรรคเนี่ยจะมีกถาอยู่จำนวนสามสิบกถามีญาณกถา ก็หมายถึงธรรมเทศนาคำสอนเกี่ยวกับเรื่องญาณปัญญาแต่ใครอยากรู้เรื่องญาณให้สมบูรณ์ก็มาเรียนเรื่องนี้เป็นเจ็ดสิบสามญาณ พอเรียนหัวสมองเมื่อยเรียบร้อยแล้วก็อ่านที่อื่นๆได้ตามอัธยาศัยเลยก็จะรู้หมดเลยว่าอ๋อเขาพูดญาณนั้นญาณนี้เรารู้หมดแต่บางท่านไม่ได้เรียนมาก่อนเลยบางทีมัน มันไม่รู้ว่ามีเท่าไหร่อะไรบ้างนะแต่การจะเรียนทั้งหมดมันปวดหัวก่อนไงเราก็ไปเรียนทีละเล็กทีละน้อยบางทีมันไม่รู้องค์รวมทั้งหมดมันมีอะไรบ้างนะก็ข้อดีข้อเสียนะก็คือถ้าไปอ่านในทางพระสูตรที่พระพุทธเจ้าแสดงสูตรใดสูตรหนึ่งนี้มันง่ายในแง่ที่ว่าหยิบไปใช้ได้เลยเหมือนกับ ยาสำเร็จรูปเหมือนหมอจ่ายยาถูกคนประมาณนั้นนะคนนี้ป่วยพระพุทธเจ้าก็ฮะ เช็ค ประวัติโน่นนี่นั่นเช็คในวัฏฏะสงสารอะไรประวัติยาวนานมากินยาอะไรมาบ้างเป็นป่วยอะไรมาบ้างนะ พระพุทธเจ้าก็ใส่ยาให้เลยก็เป็นพระสูตรต่างๆก็ถูกโรคพอดีเลยนะก็เหมือนกับเราไปตรวจคุณหมอก็จับเรา เข้าโพรงนั้นเข้าโพรงนี้เรียบร้อยดูกราฟเกราฟเรียบร้อยอ่ะเอายานี้ไปกินนี่ทำนองนี้นะคล้ายกันในทางพระสูตรจะเป็นอย่างนั้น แต่ว่าในปฏิสัมภิทามรรคจะบอกว่า ญาณกถานี่มีกี่ชนิดอะไรบ้างอย่างเช่นว่าอายาแก้หวัดมีกี่ชนิด โอ้โห โอ้โหนับไม่ถ้วนเหมือนกันนะแต่ว่าสมมุติเราเป็นหวัดใช่ไหม เราไปหาหมอหมอก็ต้องจับเราตรวจนั่นตรวจนี่แพ้อะไรบ้างนั่นนี่เขาก็ให้มาเลยใช่ไหมก็ทั้งนั้นสมควรคุณควรจะอันนี้อ่าเห็นไหมมันก็เจาะจงแต่ให้เราไปศึกษาว่ายาแก้หวัดมีกี่ชนิดมีตัวยาอะไรบ้างอันนี้มันก็เหนื่อยเหมือนกันนะก็การไปศึกษาว่ายาแก้หวัดมีกี่ชนิดมีตัวยาอะไรบ้างก็คล้ายๆไปเรียนคัมภีร์ปฏิสัมภิทามรรคนั่นแหละมึนหัวซะก่อนเลย <laughs> นี่ก็กถาเห็นไหมทิฏฐิกถาเนี่ย เราไปเรียนเรื่องทิฏฐิอ่าสูตรนั้นพูดทิฏฐินี้สูตรนี้พูดทิฏฐินั้นโอ้มันก็สนุกดีแต่ถ้าไปเรียนทิฏฐิกถานี่ก็จะรู้ทิฏฐิทั้งหมดว่ามีกี่อันอะไรบ้าง นะอาการยึดของทิฏฐิมันมีสามร้อยแบบนะ กว่าเราจะเรียนหมดเราปวดศีรษะพอดี <laughs> มึนตึ๊บเลยนะทิฏฐิมันทิฏฐิเจตสิกมีอันเดียวแหละแต่แบ่งเป็นสิบหกชื่อสิบหกส่วนและมีอาการยึดอยู่สามร้อยแบบนะลองคิดดูเราจะเรียนยังไงไหวนะเราก็ค่อยๆเรียนสูตรนั้นว่าอย่างนี้อ่ะตอนนี้เอาเรียนมิจฉาทิฏฐิ
ชื่อทิฏฐิสูตร
ชื่อทิฏฐิกถานะทิฏฐิกถานี่คำว่ากถาเห็นไหม คำว่ากถาเนี่ย ถ้าเอาไปไว้หลัง หลักธรรมเรื่องอะไรก็หมายถึงธรรมเทศนาเกี่ยวกับเรื่องนั้นผมก็เลยยกตัวอย่างเรื่องในปฏิสัมภิทามรรคเขามีจำนวน สามสิบกถามาวิปัสสนากถาเรื่องวิปัสสนาสติปัฏฐานกถาเรื่องสติปัฏฐานอย่างนี้เป็นต้นนะ อันนี้นะครับ ทำนองนี้ สรุปแล้วเรื่อง กถามีเยอะไหมครับ โอ้เยอะมากเลยจะจัดยังไงก็โอ้โหพอมันเยอะอย่างนี้ก็ ก็ต้องลิสต์มาว่าจะเอาเรื่องไหนมาบ้างแล้วก็มาจัดดู <laughs> อันไหนจัดเข้าศีลอันไหนจัดเข้าสมาธิอันไหนจัดเข้าปัญญาก็มาจัดดูนะนี่แหละ คุณหมอเอี้ยงบอกว่าจัดได้ไหมมันจัดได้นะแต่ว่ามันต้องบอกก่อนว่าจะเอากถาไหนเพราะมันเยอะนี่พอมันเยอะมันก็อ้าว มันจะเอาอันไหนมานะอย่างนี้นะครับถ้าเป็นคาถาพื้นๆธรรมดาทั่วไปที่พระท่านคุยกันอยู่บ่อยๆก่อนที่พระพุทธเจ้าจะมาแสดงพระธรรมเทศนาเขาเรียกอันตรากถา กถาที่เพิ่งจบไปนะอย่างเช่นพระคุยกันตุ๊กตุ๊กคุยเรื่องนั้นเรื่องนี้พระพุทธเจ้าก็เสด็จมาพระก็เงียบ นะพระพุทธเจ้าก็นั่งนั่งปุ๊บก็เมื่อกี้พวกเธอสนทนากันเรื่องอะไรนะ พระก็จะบอกเมื่อกี้ข้าพระองค์สนทนากันเรื่องนั้นเรื่องนี้พระเจ้าข้าพระพุทธเจ้าก็เทศเลย นะก็คาถาที่พระคุยกันอยู่เขาเรียกอันตรากถา นะอันตรากถาก็คือ เรื่องที่พูดคุยกันเมื่อสักครู่นี้ก่อนที่พระพุทธเจ้าจะเสด็จมาพอพระพุทธเจ้าเสด็จมานี่ทุกคนจะเงียบไง ก่อนจะเงียบนี่คุยกันเรื่องอะไรอยู่ทำนองนี้นะครับ คำคุยกันนั้นเขาเรียกอันตรากถานี่ในพระไตรปิฎกก็มีเยอะเช่นกันนะก็ผมเขียนชื่อไว้ให้บางชื่อนะท่านก็ลองไปหาดูเพิ่มเติมได้ใส่คำว่ากถาเข้าไปในพระไตรปิฎกเยอะแยะนะครับ อันนี้คุณหมอเอียงได้ถาม ยังมีกถาอื่นๆในพระไตรปิฎกอีกเยอะหรือไม่ตอบว่าเยอะมากเลยเห็นไหมที่ผมพูดนี่ แค่ปฏิสัมภิทามรรคอย่างเดียวก็โอ้โหตั้งสามสิบแล้วนะลองคิดดูนะ และจำแนกกันอย่างไรโอ้โหนี่แหละที่บอกเมื่อสักครู่นี้นะ ญาณก็ตั้งเจ็ดสิบสามนะอันนี้ก็แน่นอนต้องจัดเข้าในเรื่องปัญญาทิฏฐิก็ตั้งสามร้อยอย่างเงี้ย ไหวไหมเนี่ยนะอานาปานกถาอันนี้ก็สองร้อยยี่สิบเนี่ยฟังทันไหมเนี่ย เนี่ยเขาแจกแจงเยอะนะพวกนี้นะครับนะซึ่งถ้าเราได้เรียนก่อนนี่มันดีนะเพราะว่าเขาพูดอะไรมาเรารู้รู้ทันหมดนะว่าเขาพูดอะไรตรงนั้นแต่ที่สำคัญคือมันปวดหัวก่อน เพราะมันเยอะไงพอมันเยอะปวดหัวก่อนอย่างเงี้ยนะครับ เราชอบเรียนน้อยๆนะเหมือนคล้ายๆกับ ให้เราไปเรียนหมอเองมันก็ลำบากเนาะยานั่นยานี่ตัวยานั่นตัวยานี่มันลำบากสู้เราป่วยแล้วก็ค่อยไปถามเขาแล้วก็ให้ตรวจตรวจมาแล้วก็จ่ายมาแล้วก็กินแล้วก็หายก็พอแล้ว จะแบบนี้ง่ายกว่านะ ไปเรียนเองมันโอ้โหมันปวดหัวไง คล้ายๆอย่างนั้นทางธรรมะก็เหมือนกันนะพวกเราก็ชอบเรียนแบบง่ายๆนะพอเรียน เรียนไม่หมดเสร็จแล้วสงสัยอันไหนก็ถามอาจารย์ <laughs> สงสัยอะไรก็ถามอาจารย์ถามอาจารย์ <laughs> อาจารย์ก็เป็นแผนกปวดหัวไปเรียนไปหามานะอย่างนี้ทำนองนี้ อันนี้นะครับประโยชน์ของอาจารย์ ก็มีอย่างนี้แหละนะก็ทำคนละอย่างกันก็เป็นอย่างนี้ก็เหมือนประโยชน์ของหมอนะให้เราเรียนหมอเองหมดก็หมอก็ไม่มีประโยชน์ใช่ไหม แล้วมันทำไม่ได้ด้วยเพราะคนแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันนะครับ นะแล้วท่านก็ยกตัวอย่างตัวอย่างเช่นเดรัจฉานกถาเป็นแนวตรงข้ามกับกถาวัตถุสิบหรือไม่เกี่ยวข้องกันไปเลยครับอันนี้ไม่เกี่ยวข้องกันไปเลยนะ ก็เดรัจฉานกถานี่มีเยอะนะตั้งสามสิบกว่านู่นนะ แล้วก็เป็นกถาที่ขวางต่อ สวรรค์มรรคผลนิพพานติรัจฉานะก็คือมันขวางขวางต่อสวรรค์ขวางสวรรค์นะก็คือถ้าเรา ก่อนจะตายนี้เป็นนึกถึงติรัจฉานกถาขึ้นมานะนึกถึงเรื่องอะไรในเรื่องเหล่านั้นน่ะการบ้านการเมืองผู้หญิง ผู้ชายตรอกบ้านที่ดินอะไรต่างๆนะนั่นแหละตกอบายได้นะ ห้ามมรรคผลนิพพานนะฉะนั้นเวลาที่ก่อนจะตายก็อนุนึกกุศลไว้ <laughs> เรื่องศีลเรื่องอะไรไว้นะติรัจฉานกถา ติรัจฉานกถาก็เรื่องทั่วๆไปเนี่ยเรื่องกินเรื่องนอนพวกเรานี่แหละนะเรื่องการเมืองเรื่องความเสื่อมเรื่องความเจริญเรื่อง ทะเลเรื่องแม่น้ำเรื่องสงครามเรื่องวีรบุรุษเก่งกาจโน่นนี่นั่น โอ้เยอะไปหมดอะนะเราไปอ่านได้ตามหนังสือทั่วไปมี อันนี้ก็ไม่เกี่ยวกับกถาวัตถุหรอกอันนี้เป็นตรงข้ามกันเลย เรียกว่าไม่เกี่ยวกันไปเลยนะไม่เพราะกถาวัตถุนี้เขาเป็นทางที่ส่งเสริมไปทางบรรลุธรรมไปเลยสูงกว่าสวรรค์อีกกถาวัตถุเนี่ยอย่างนี้ นะครับทำนองนี้ อันนี้ คำถามของคุณหมอเอี้ยงนะครับก็ พอประมาณนั้นนะกล่าวถึงกถาวัตถุสิบประการสงเคราะห์ลงไปในไตรสิกขาได้นะสงเคราะห์อย่างไรก็ได้ พูดให้ดูเพียงคร่าวๆนะครับ